คุณจะเชื่อไหมครับว่าจะมีภารโรงคนหนึ่งที่สามารถมีทรัพย์สินได้ถึง แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาทำสิ่งแบบนี้ได้อย่างไร และเขามีเคล็ดลับอย่างไร เพื่อให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสามารถมีทรัพย์สินได้มากถึงขนาดนั้น โรนัลด์ เจมส์ รีดเป็นชาวอเมริกันเกิดเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในรัฐเวอร์มอนต์ เขาเป็นคนที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาคนแรกของครอบครัว เขามีฐานะค่อนข้างยากจน โดยเขาต้องโบกรถไปโรงเรียนในแต่ละวัน หลังจากปลดประจำการทหารเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาได้กลับมาทำงานเป็นพนักงานช่างที่ปั๊มแห่งหนึ่งในเมืองบ้านเกิดของเขาเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี และหลังจากนั้นเขาก็ทำงานถูพื้นที่บริษัท เจ ซี Penney อยู่อีกเป็นเวลาถึง สิบเจ็ด ปี รีดได้มีการซื้อบ้านสองห้องนอนในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญตอนอายุ สามสิบแปด และเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นตลอดช่วงชีวิตที่เหลือของเขา ภรรยาของรีดตายเมื่อเขาอายุ ห้าสิบ และเขาก็ไม่เคยแต่งงานใหม่อีกเลย หลังจากนั้นเขาเกษียณตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเขาก็กลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านอย่างมีความสุข โดยเขาเสียชีวิตในปี สองพันสิบสี่ ขณะที่มีอายุได้ เก้าสิบสอง ปี ซึ่งช่วงเวลานั้นเอง ชื่อของภารโรงคนหนึ่งในชนบทก็ได้ปรากฏขึ้นบนพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ระดับประเทศ และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็ถูกเปิดเผยออกมา ครอบครัวของเขาพบว่ามรดกที่พ่อเหลือเอาไว้นั้น คือทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท หรือว่า แปด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ รีดได้ทิ้งเงิน สอง ล้านเหรียญเอาไว้ให้กับลูกเลี้ยง และมอบเงินมากกว่า หก ล้านเหรียญให้กับโรงพยาบาลและห้องสมุดท้องถิ่น หลายคนตั้งคำถามว่าโรนัลด์ รีดมีทรัพย์สินเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่าดูจากข้อมูลแล้ว เขาน่าจะมีรายได้จากการทำงานน้อยกว่าคนอื่นอยู่พอสมควร โดยรายได้ของรีดนั้นคงจะต่ำกว่ามาตรฐานของชาวสหรัฐโดยทั่วไป หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเขาถูกลอตเตอรี่หรือว่ามีมรดกหรือเปล่า แต่ว่าความจริงก็เปิดเผยขึ้น เขาไม่มีเรื่องของการชนะรางวัลลอตเตอรี่หรือว่าเรื่องของมรดก รีดออมเงินจำนวนเล็กน้อยที่เขาหามาได้ ลงทุนมันในหุ้นต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งเงินเล็กๆน้อยๆของเขาสามารถรวมกันจนมีมูลค่ามากกว่า แปด ล้านเหรียญ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่รีดถือครองอยู่กระจายอยู่ในหุ้น เก้าสิบห้า บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และแน่นอนว่ารีดไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับการลงทุน แต่ด้วยความสนใจเขาจึงมักจะศึกษาข้อมูลผ่านหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal อยู่ทุกวัน และรวมถึงใช้เวลาว่างของเขาเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมในห้องสมุดเป็นประจำ โดยเขาจะเลือกซื้อเฉพาะในหุ้นของบริษัทที่มีพื้นฐานธุรกิจที่เข้าใจง่าย มีมูลค่าตลาดสูง และเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของตัวเอง หรือที่นักลงทุนเรียกกันว่าหุ้นบลูชิพ แต่ว่าก็มีสาเหตุหนึ่งที่ไม่มีใครสังเกตได้ว่าเขาเป็นเศรษฐี นั่นก็เพราะว่าเขาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนเดิม โดยเขามักจะนั่งทานอาหารเช้าที่ร้านโปรดในโรงพยาบาลแบรตเทอร์โบโลเมโมเรียลอยู่ทุกวัน เขาขับรถมือสองที่ซื้อมาตั้งแต่อดีต และก็ใส่เสื้อตัวเดิมที่คุ้นเคยเป็นประจำ และรวมถึงเขาอ่านข่าวเกี่ยวกับการลงทุน สำหรับเขาแค่นั้นถือว่ามีความสุขแล้ว ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนสนิทได้เปิดเผยว่า หลังจากที่รู้จักกันมานาน เขามั่นใจว่ารีดจะแบ่งเงินเดือนในสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปลงทุน มีชาวอเมริกันจำนวน สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คนที่ตายในปี สองพันสิบสี่ ในจำนวนนั้นมี สี่พัน คนที่มีความร่ำรวยมากกว่า แปด ล้านเหรียญ และรีดก็เป็นหนึ่งในนั้น เรื่องราวของโรนัลด์ รีดแสดงให้ถึงหลักการอันเรียบง่ายในการใช้ชีวิต มันคงไม่สำคัญว่าเราประกอบอาชีพอะไร หรือมีพื้นฐานความรู้มากน้อยแค่ไหน บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้หลักการที่ยุ่งยากและซับซ้อน เพียงแต่การศึกษาหาข้อมูลจากสิ่งรอบตัว และรวมถึงวินัย การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอย่างโรนัลด์ รีด และที่สำคัญก็คือ การเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็เป็นบันไดของโรนัลด์ รีดที่ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งและความสุขในชีวิต ซึ่งหลักการต่างๆของเขานั้นสุดแสนจะเรียบง่าย และเราก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกับโรนัลด์ รีดเช่นเดียวกัน ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของโรนัลด์ รีด คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีทรัพย์สินถึง แปด ล้านเหรียญ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆจาก Up Knowledge ในตอนต่อๆไปนะครับ